สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมา ปักชำ ต้นผักแพวนะจ๊ะส้มก็ได้เอาออกมาจากในบ้านแล้วล่ะจ้ะ สีของเขาเป็นแบบนี้สีไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่จ้ะเดี๋ยวนี้ ก็เลยจะเอาออกมาก็อากาศก็อุ่นขึ้นนะจ๊ะ ก็จะมาใส่ในกระถางนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ก่อนจะไปใส่กระถางส้มก็จะตัดจ้ะ ตัดเขาออก ตัด ขนาดนี้แหละจ้ะแล้วก็จะเอา เอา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 ปลูกไว้ในกระถาง เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็แตกจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็แตก ไอ้น้องรูเพิร์ตน้องรูเพิร์ตทำอะไรลูกน้องรูเพิร์ตจะมาช่วยแม่ส้มเหรอลูก หืม นี่น้องน้องรูเพิร์ตจะมาช่วยส้มนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เขาอาบแดด อาบแดด นี่จ้ะผักแพว ผักแพวกับน้อง น้องรูเพิร์ต รูเพิร์ตทำไมไม่มองกล้องนะลูกหืม มองกล้องหน่อยแล้ว เร็วแล้ว เดี๋ยวส้มจะตัด ตัดเขาแล้วก็เอาใส่แช่น้ำไว้จ้ะเขาจะได้ เขาจะได้มีรากจ้ะเพื่อนๆ จะได้มีรากขึ้น ตัดแบบนี้เลยจ้ะตัด เนี่ยจ้ะตัดลงไป เดี๋ยวเขาก็แตกจ้ะเพื่อนๆ ถึงจะไม่แตกเดี๋ยวที่ส้มตัดไปไปแช่น้ำเดี๋ยวเขาก็มีรากจ้ะ ก็ตายยากอยู่จ้ะผักแพว ถ้าไม่ให้เขาหนาวมาก เขาก็โอเคอยู่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยตัดก็จะได้ขนาดนี้แหละจ้ะเนี่ยจ้ะ แล้วก็จะนำไป นำไปปลูก เดี๋ยวส้มก็ ตัดเสร็จก็จะ ก็จะหยิบเอาจ้ะ ก็ร่วง ร่วงตามพื้นดินไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวหยิบ เดี๋ยวส้มตัด ตัดให้หมดจ้ะตัดให้ ตัดให้หมดแล้วก็จะมา มาปลูกให้เพื่อนๆได้ชมกันจ้ะ เนี่ยจ้ะก็ สาเอ้ยสี่สี่ห้าหกกระถางจ้ะ อันนี้ก็อันกระถางใหญ่เหมือนกัน ก็จะตัดเหมือนกันจ้ะ จ้ะ ตัด เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวนำไปปลูกจ้ะเพื่อนๆมาชม มาชมตอนปลูกกันเลยจ้า จะส้มก็ ร่วงเออ ทำให้ร่วงตามพื้นนะจ๊ะพี่รอน พี่รอนไม่ว่างจะถือกล้องให้วันนี้จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวมาชมตอนปลูกกันเลยจ้ะเพื่อนๆนี่แหละจ้ะเพื่อนๆส้มก็ จะปลูกไว้ใน ในกระเอ่อกระถางยาวๆแบบนี้จ้ะ ก็เอาออกแล้วอันหนึ่งนี่จ้ะ เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวจะเอาออก จากกระถางให้หมดแล้วก็จะใส่จ้ะ ใส่แบบนี้ นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมาชมตอน ปลูกเสร็จแล้วเลยจ้า ผักแพวก็ปลูกเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะได้ขนาดนี้ละจ้ะ แล้วไอ้ที่ที่เหลือที่ตัดออกส้มก็ จับไว้รวมกัน แล้วก็แช่น้ำไว้จ้ะ แช่น้ำไว้ เดี๋ยวเขาก็จะแตกรากจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แล้วค่อยไปปักชำอีกทีหนึ่ง นี่จ้ะ เดี๋ยวอีกสัก เดือนหนึ่งมาชมกันเลยจ้ะว่าเขาจะแตกออกไหม แล้วที่ เอาแช่น้ำไว้นี่เขาจะออกรากไหม เดี๋ยวมาอีกเดือนหนึ่งมาชมกันเลยจ้าเพื่อนๆ กิ่งผักแพวที่ ส้มตัดออก ก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆตัดออกแล้วก็เอาแช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้ ประมาณสองอาทิตย์จ้ะเพื่อนๆแล้วก็ รากของเขาก็จะออกมาแบบนี้แหละจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวส้มก็จะปักชำเลยจ้ะ ปักชำเขาเลยก็ได้หลายต้นอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ก็ต้องระวังด้วยนะจ๊ะอย่าให้ รากเขาหัก ได้นะจ๊ะ ก็ทนุถนอมด้วยจ้ะ ก็จะเอาปลูกนี่จ้ะเพื่อนๆ ผักแพวจ้ะ ตอนที่ส้มเอาแช่น้ำก็เปลี่ยนน้ำ ทุกสองวันนะจ๊ะเปลี่ยนเขาจ้ะก็จะได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมา ปักชำกันเลยจ้ะเพื่อนๆหอยทากที่นี่ เขา เขาไม่ค่อยกินผักแพวเท่าไหร่จ้ะส้มคาดว่าคงจะเหม็นนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เลยก็เลยไม่กิน ก็เลยปักชำง่ายจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะปักชำ ให้หมดนี้เลยจ้ะแล้วค่อยมาชมกัน ในช่วงนี้ก็ปักชำเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆก็จะได้ขนาดนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะ ก็อีกสักหนึ่งเดือนแล้วค่อยมาชมกันจ้ะเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนแล้วส้มจะ อัปเดตให้ชม เนี่ยจ้ะ แล้วก็มีต้นต้นแม่ของเขาด้วยนะจ๊ะต้นแม่ที่ส้มตัดออก ที่ตัดออกเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะต้นแม่เขาเป็นแบบนี้จ้ะ ส้มก็เอาเอาฝังดินเนี่ยจ้ะออกกำลังแตกเลย เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็กิ่งของเขาที่เหลือ ที่ที่ส้มปลูกเมื่อกี้นี่ก็เอาจิ้มแถวเนี้ยจ้ะ นี่จ้ะ ก็จิ้มอยู่ใกล้ๆแม่เขา ก็ได้แต่หวังว่าอีกสักเดือนหนึ่งคงจะฟื้นตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งมาชมกันเลยจ้ะเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไง หลังจากสองเดือนกว่าๆต้นผักแพวที่เอามาปลูกไว้ข้างนอกบ้านก็จะได้ขนาดนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะกำลังแตกงามเลย ส้มก็เก็บไปบ้างแล้วจ้ะไปใส่ลาบเป็ด นี่จ้ะก็ยังแตกสวยอยู่ ก็มีก็มีอีกที่หนึ่งที่ท้ายสวนนะจ๊ะที่ท้ายสวนปลูกไว้ในดินจ้ะ ส่วนนี้ส่วนพวกนี้ปลูกไว้ในกระถางจ้ะ เป็นกระถางยาวๆ <coughs> ขอโทษสำหรับเสียงจ้ะ แล้วก็มีน้ำ น้ำอยู่ข้างล่างนี่จ้ะ เดี๋ยวไปชมต้นพวกที่อยู่ท้ายสวนกันเลยจ้ะว่าเป็นยังไง ส่วนพวกนี้ก็อยู่ท้ายสวนนะจ๊ะ เขาก็จะได้ขนาดนี้แหละจ้ะ ส้มก็เอาลงดินนะจ๊ะเพื่อนๆไม่ได้ใส่ไว้ในกระถาง เขาก็จะแตกแตกดีกว่าจ้ะ ก็นี่อีกส่วนหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวไปชมอีก อีกส่วนหนึ่งกันเลยจ้ะส่วน ส่วนพวกนี้ก็นี่เลยจ้ะกำลังงามเลย งามได้น้ำฝนนะจ๊ะ ขนาดเก็บไปใส่ลาบเป็ดแล้วนะเนี่ยยังงามอยู่เลยจ้ะดูสิโอ้ยกำลังแตกสวยเลยจ้ะเนี่ยข้างล่างไอ้ข้างล่างที่แตกเขาอะจะเป็นแบบเนี้ย ปลูกง่ายมากๆเลยจ้ะผักแพรวอืมใบดูใบนี้สิจ๊ะโอ้โหกลิ่นหอมสุดๆเลยจ้ะนี่จ้ะบอกคำเดียวว่าสุดยอดจ้ะเพื่อนๆก็ปลูกไว้ในดินนะจ๊ะ รากของเขาก็จะไปไกลหน่อยจ้ะเนี่ยจ้ะเยี่ยมเยี่ยม งามดีจริงๆเลยจ้ะเพื่อนๆท้ายที่สุดนี้ส้มหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบผักแพรวของส้มนะจ๊ะแล้วก็วิธีปลูกก็ชมวิธีปลูกมาแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบจ้ะขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะจ๊ะสำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า เลิฟๆนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า